Renaissance แปลว่าการเกิดใหม่ หมายถึงช่วงเวลาที่ยุโรปหันจากศาสนามาสู่การฟื้นฟูศิลปวิทยาการ และวัฒนธรรมแบบกรีกโรมัน ดนตรีในยุคนี้เน้นการสอดประสานเสียงและการล้อกันของทำนอง เริ่มใช้เสียงสี่แนวคือ โซปราโน อัลโต เทเนอร์ เบส เพลงร้องยังคงโดดเด่น แต่ดนตรีบรรเลงเริ่มมีบทบาทมากขึ้นมา ในศตวรรษที่ 15 ดนตรีเน้นเสียงล้อกัน เสียงแมส และโมเต็ตมีการพัฒนาใช้เสียงประสานแบบสี่แนว มีเพลงฆราวาสอย่างแคนซอนที่เริ่มใส่โครงสร้างซับซ้อน ส่วนในศตวรรษที่ 16 เกิดการปฏิรูปศาสนา มีเพลงโคเรลเกิดขึ้น ซึ่งใส่จังหวะลงในบทสวดแบบเดิม ดนตรีเริ่มมีจังหวะชัดเจน และใช้เทคนิคฟิวที่ล้อกันอย่างมีระบบ ดนตรีในยุคนี้แบ่งออกเป็นดนตรีศาสนาและฆราวาส ซึ่งมีความสำคัญเท่าเทียมกัน และดนตรีกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตมนุษย์อย่างแท้จริง
เครื่องดนตรีในยุค Renaissance คอร์เดอร์ ลูท วิโอล เบค เวอร์จินัล คลาวิคอร์ด ดนตรีในยุค Renaissance
Each with his bonny lass upon the greeny grass.
ศิลปินที่โด่งดัง จอห์น ดันสเตเบิล กูลินัม ดูแฟร์ โจฮันเนส โอคิกัม จอสกิน ดิเพย์ โทมัส เทลลิส วิลเลียม เบิร์ด